สวัสดีค่ะ วันนี้รุ่งพามาดู สถานที่เก่าแก่นะคะ มันเป็น เขาเรียกว่าโบกนะคะ อันนี้นะคะ อยู่ที่เมืองเอสลิงเกนนะคะ ที่ลุงอยู่นะคะ อันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ที่มองเข้าไปเห็นนะคะ ก็ดูเงียบๆหน่อยนะคะ คนก็ไม่ค่อยจะมีนะคะ วันนี้ก็ฝนตกด้วยนะคะ บรรยากาศไม่ค่อยดีนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลุงจะพาเดินดู รอบๆนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นเมืองเก่าแก่นะคะ ที่นี่ค่ะ เดี๋ยวลุงจะพาเดินเข้าไป เขาจะปลูกดอกไม้ไว้สวยงามนะคะ ปกติแล้ว วันนี้ฝนตกนะคะ อากาศก็จะไม่ดีหน่อยนะคะ ไม่มีแสงแดดก็จะมืดๆหน่อย นี่ค่ะ เราจะเดินไป นี่ค่ะ เราจะเดินไปดูนะคะ นี่บริเวณ รอบๆนะคะ ข้างใน ออกจะมืดหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้ ฝนตกค่ะ อากาศอึมครึมมากเลย นี่ค่ะ อันนี้เป็นไร่ไวน์นะคะ ข้างล่าง อันนั้นเป็นตัวเมืองนะคะ นี่ค่ะ เอามาชมเมืองนะคะ นี่ค่ะเป็นไร่ไวน์นะคะ ข้างล่างนี่เป็นไร่ไวน์ มันก็จะเป็นบรรยากาศเมืองนะคะ ในตัวเมือง ไปค่ะ เดี๋ยวลุงพาลงไปดู อันนี้เป็นบันไดที่เราจะเดินเข้าไป เดินลงไปในตัวเมืองนะคะ บันไดอันนี้ มีหกร้อยกว่าขั้นมั้งคะ หกร้อยหรือแปดร้อยนี่แหละค่ะ จำไม่ได้นะคะ เราก็จะเดินลงไปกันนะคะ เดินลงไปข้างล่างไปดู นี่ค่ะ นี่คือเมืองเอสลิงเกนนะคะ เมืองที่ลุงอยู่นะคะ เมืองเอสลิงเกนค่ะ สตุตการ์ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ เราก็จะเดินลงไป นี่ค่ะ มันเป็น บันไดที่เก่าแก่มากนะคะ เดินลงไปเนี่ย ปวดขาเลยนะคะเนี่ย ขาสั่นเลย นี่ค่ะ อันนั้นก็จะเป็นโบสถ์นะคะ ที่เรามองเห็นไปนู่น มันเป็นโบสถ์นะคะ เป็นทูบขึ้นมาสูงๆ มันเป็นโบสถ์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เราเดินลงมาจากข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ ตอนนี้ที่เราเดินลงมา อุ้ย มืดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเดินลงมา แล้วก็เราก็ จะเข้าในตัวเมืองกันค่ะ มาดูกันค่ะว่า เราจะเดินชั้นนี้ แล้วก็จะได้เสียง ยินเสียงระฆังนะคะ ระฆังนี้มาจากที่โบสถ์นะคะ นี่ค่ะ ซูมได้ไหม นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ มันก็จะเป็น อ่า เขาเรียกว่าที่ว่าการอำเภอนะคะ ที่เรามองเห็นอยู่นี่นะคะ ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก อันนี้ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ อันนั้นก็เนี่ยแหละค่ะ บ้านเมืองเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อยู่กันแบบนี้ค่ะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นไร่ไวน์เห็นไหมคะ ตอนนี้ไวน์ก็กำลังเขียวนะคะ ต้นมันกำลังเขียว นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไร่ไวน์นะคะ ไร่ไวน์ เข้าไปทำไวน์กันนะนะคะ ไปค่ะ ไปต่อค่ะ ไปต่อกันนะคะ โอ้ย เดินลงไปเนี่ย ขาสั่นเลยนะคะ ฝนตกค่ะ ฝนตกวันนี้ โอ้ย เสียดาย แต่ไม่มีนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูนะคะว่าทางเดินของเขานะคะ เขาจะทำแบบนี้นะคะ เดินลงมา ใกล้ถึง ในตัวเมืองแล้วนะคะ จากที่เราเดิน จากข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นข้างบนที่เราเดินลงมานะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะเดินเข้าไปในตัวเมือง เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่ ใกล้ความจริงแล้วค่ะ เมืองเอสลิงเกนนะคะ สวยนะคะ สวยไหมคะพี่น้องค่ะ ไปค่ะเรา นี่ค่ะเราใกล้จะเข้าไปถึงในตัวเมืองแล้วนะคะ อันนี้ทางเดิน ลง นะคะชันมากค่ะต้องค่อยๆลงนะคะ นี่ค่ะ มันเป็นบันไดแบบนี้นะคะคนเดิน มาเที่ยวนะคะขึ้นลง จน ดูค่ะ นี่ นี่ค่ะทางที่เราเดินลงมากัน ไปต่อนะคะ ค่อยๆเดินลงเนาะ นี่ค่ะ โอ้โหขาสั่นเลยนะคะเนี่ย ขาสั่นเลยค่ะ เนี่ยค่ะเดินลงมาแล้วนะคะ ชันมาก นี่เราก็จะมาถึงละ ขั้นสุดท้าย สำเร็จนะคะ เห็นไหมคะเราก็จะมาเข้าในเมืองแล้วค่ะนี่ค่ะ ทางที่เราเดินลงมานะคะจากข้างบนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปในเมืองกัน